นี่จะมาทำยำหมูนะ
หมูก็นาบกับกระทะหน่อยๆไม่ต้องใช้น้ำมัน
นะ
มันนาบให้หมูมันนั่นหน่อยๆเสร็จแล้วก็มาหั่น
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วยนะ หมูเยอะวันนี้ทำไมสีเป็นยังไง
ถูกไงของมันเป็น
เวลาแล่ต้องแล่บางๆใช่ไหม มันจะได้แนบกับกระทะใช่ไหมได้สุกง่ายๆนะเถอะ
อืม เออ
เหมือนที่เขาทำพวกสเต็กนะฮะ
เออนะ
แล้วคุณยายทำสเต็กกันนะ
ทำ เป็นทำไม่เป็นแต่ก็ได้
ไม่ต้องใส่น้ำมันหรอกอันนี้เป็นน้ำมันเก่าผสมไปนิดหน่อย ไม่ต้องล้างกระทะนะ
ผักก็ทอดเลย
แต่จริงๆก็ไม่ต้องใส่เลยน้ำมันเดี๋ยวมันหมูจะออกเองฮะ
เราไม่ได้ทอดอย่างเงี้ยให้มันสุกเฉย
เราต้องใช้ไฟเบาๆหน่อยฮะ แค่ให้มันสุกนะ เขาเรียกเมนูยำหมูนะ
ๆพวกทำน้ำตกก็แบบนี้
นะ เป็นน้ำตกก็ใช้ย่างเอาใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าใครมีสูตรก็หมักหมูไปอีกก็จะเข้มข้นขึ้นอีกฮะ
แล้วหั่นแล้วเราก็หมัก
ไปเรื่อยๆ แก๊สไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวมันจะไหม้แล้วก่อน อ้าวสุกแล้วเหรอ
แล้วหั่น
ไหนดีวะใช้หั่นแล้วค่อยมาคั่วดีกว่ามันสุกยากเลย ไม่อยากกินไม่ไหม้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปรวนใหม่ดีกว่า
จะพวกผีสางมากินดิบๆใส่มะนาวมะขาม
ใหม่ดีกว่า เราไม่อยากกินแบบไม่ไหม้นะ เติมน้ำซุปไปหน่อยนะ มันจะจืดนะยาย เดี๋ยวเรามีเครื่องปรุงเรานะ เข้มข้นอยู่แล้ว ก็เหมือนเรารวนหมูอะ
ใช่ ทีนี้เราไม่ให้สุกมาก เราทำรสชาติ
พอหมูสุกแล้วก็ใส่จานเตรียมยำ
เราถ้าเรายำสุกมากไปมันก็ไม่อร่อย
นะต้องเอาหมูกำลังดี
ดี คือมันเหมือนหมูเรียนพอให้มันตายในเชื้อโรค
แค่ให้มันหายสีแดง เครื่องยำธรรมดาเนี่ยนะ
มันก็เหมือนนั่น
หัวหอมลูกใหญ่นะ หอมหัวเดียวก็พอเลยลูกเบ้อเร่อเลย
ลูกใหญ่ ใหญ่ฮารีมันคืออย่างนั้น หมูสวน
พริกขี้หนูสวน เล็กจิ๋วดีนะ แต่เผ็ดใช่ไหม ตอนนี้หมูกิโลละเท่าไหร่คุณยาย
โอ้เกือบ200
แพงขึ้นอีกอ่ะ
ก็แพงขึ้น
ตอนนั้นถูกไปช่วงหนึ่งแล้วก็แพงขึ้นอ่ะ
เพราะหมูมันไม่โต
อันนี้เขาใช้ส่วนไหนมัน ที่คุณยายซื้อมา
เรื่องอะไร ผมเรียกอะไร
เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมนี้ใส่ลงไปเลยครับ มีคนมารับคุณยายไปแล้วเราต้องทำเองนะครับ คุณยายไปธงฟ้าประชารัฐแล้ว ก็เหมือนเราทำยำเนี่ยนะครับ ใครจะชอบรสแซ่บไม่แซ่บก็ปรุงเอาเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ชูรสหน่อยนึง นิดนึง ใส่มะนาวสักลูกหนึ่งก็พอมั้ง นี่มะนาว แล้วก็บีบมาไปเลย เอาเม็ดออกซะหน่อยครับมะนาว ลองชิมดูก่อนว่าจะเอาเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเรากลัวไม่เผ็ดเราก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ เพิ่มสีสันแล้วก็ใส่มะนาว เผ็ดสะใจแน่อุ๊ย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง เค็มมากเค็มน้อยตามชอบเลยครับเพื่อนๆ นี่เราไม่ต้องกินเค็มมากครับ โชะ ลองคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมดู ง่ายๆแต่อร่อยนะครับ สีสันน่าทานเชียว ชิมน้ำก่อนเลยครับ พอได้ไหม กำลังดีนะครับ แซ่บหลายๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีไปเลย โรยหน้า ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยำหมู ยำหมูครับ น่าทานมากเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย